คิดถึงท่านคิดถึงหลวงพ่อท่าน
คือถ้าไม่มีหลวงพ่อผมไม่มานั่งกับหลวงพี่นี่นะครับ
ตอน ท่านมีชีวิตอยู่ก็สงสารท่าน ตอนท่านไปนิพพานเราก็คิดถึงท่าน ตอนเราเหนื่อยเราก็อิจฉาท่าน <laughs> นะ ตอนท่านมีชีวิตอยู่สงสาร สงสาร
คือผมก็ไม่กล้าพูดว่าสงสารเพราะเรายังไม่ดีที่จะไปสงสาร ไม่กล้าสงสารท่าน
นั่นแหละ
ล้วนดูว่าท่านลำบาก
เลยนะจ๊ะ สงสารท่านนะเกิน
แต่ก็ดูปฏิปทาท่าน ผมดูถึงวันสุดท้ายวันที่28
นั่นแหละ
ผมดู3 โมงเช้าที่โทรไปบอกหมอรีบมาดู ผมดูแดง
เลยนะโยมนะแต่พระยังอ่ะ
ที่วัดเป็นเขาแขกข้างนอก เป็นเขาแขกข้างนอกแล้วมาเอ็กซเรย์ ที่โรงพยาบาลแม่และเด็กแล้วก็ขึ้นไปที่100 เมตรขึ้นไป คือผมมันคนโง่แล้วครับก็ต้องอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์หน่อย
แล้วตอนหลวงพ่อป่วยหลวงพ่อพูดอะไรกับเธอ
อะไรอ่ะ
ตอนหลวงพ่อป่วยระยะสุดท้ายได้คุยกับหลวงพ่ออะไรบ้าง
ผมเข้าไปปุ๊บหลวงพ่อบอก มาละหมอรูปหล่อ พูดแค่นี้เนี่ย
อะไร
เอาสุดท้ายเลย นี่มันตีเป็นปริศนาธรรม ผมว่าเป็นปริศนาธรรมแล้วไม่ใช่
นี่แหละ หมอเจียรูปเปล่าอ่ะ
นะ
มีเรื่องถามครับ
ว่า
พอดีว่าเพื่อนไปที่อีกวัดหนึ่งอะครับแล้วพอดีว่าเขาบอกว่า เจ้าอาวาส ท่านลงทรงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ากลัวเพื่อนจะไปผิดทาง
ก็แล้วแต่เขาทำกันมาลูก ทางของเขาเขาทำเขาของเขากันมา เราไปขวางไม่ได้หรอก นะ
ท้าใจมาก
มันก็อย่างนั้นนะลูกก็ต้องปล่อยไปตามทางของเขา จนป่าเขาจะหลุดพ้นมาจากสิ่งที่เขา เดินไปแล้วก็มาสู่เราแล้วก็ว่ากันใหม่ เราก็ได้แต่นี่แหละ การเกิดที่มันทำให้เราต้องอยู่ วนเวียนอยู่ยาวนานก็เพราะว่าการคบมิตร มันเป็นทั้งหมดของชีวิตถูกไหมล่ะ แต่เราคบมิตรดีเราก็ชีวิตเราก็ระยะการเวียนว่ายตายเกิดก็สั้นหน่อย นั้นหมอคบหลวงพ่ออย่างเงี้ยได้พบหลวงพ่อเราก็ชีวิตเรา ก็ทุกข์น้อยหน่อย คือเราไม่ต้องไปกลับไปเกิดอีก แต่เราไปพบกับคนที่เขายังเกิดหรือว่าเขามีกิเลสตัณหาเราคงต้องไปอีกนาน มันก็แล้วแต่ วาสนาเขาทำกันมานู้นนะ เราก็ต้องวางใจอย่างนั้นนะ นั่งก่อน เหนื่อย สายตัวแทบจะขาด เหนื่อย เข้าห้องน้ำไม่อยากออก
จริงๆนะครับ เอาห้องน้ำมาอยากออกนี่จริงๆเลย
อยากออก อย่ามันดึงไปที่นั่นนะ ตายในห้องน้ำก็โกดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฟื้น นี่ มีทองต้องหลายก้อนแล้ว เดี๋ยวก็ฟื้นตัวแล้ว ฉันฟื้นตัวเร็ว ได้ทองสักโล2 โลแล้วฟื้นเลย ดีใจลืมไข้เลย บางทีเรามองอย่างถ้าหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้นะ คนมาหาท่านเนี่ยเป็นแสนนะ คนเป็นแสนนะท่านก็ต้องนั่งแต่เช้ามืด นั่งไปตั้งแต่7 โมงเช้าก็ท่านจะมาท่านก็ฉันก็ไม่ค่อยลงนอนก็ไม่หลับน้ำเกลือก็ต้องให้ บางช่วงเวลาวันไหน ที่ร่างกายมันไม่หลับเลยมันหมอนะ ฉีดยาก็แล้วยังไม่ค่อยหลับเลย ตื่นมาแล้วกินอะไรไม่ได้อีก กินอะไรก็ไม่ได้ ข้าวต้มยังกินไม่ได้เลยบางที กินก็ไม่ได้กินกินไม่ได้กินจะต้องนั่งรับแขกอีก ใครไปใครมาหลวงพ่อก็ยิ้มหัวเราะ ดีอกดีใจ แล้วลูกไปก็ หมดสภาพ <laughs> เอ้ยยินดีเลยเอ้ยสาธุเลย ดีจังเลยไว้ให้ ตั้งวันพานอีกที
เวลาท่านนั่งนะครับ ท่านยืนนะครับ ผมได้ยินท่านสุธานร้องโอยเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยินเนี่ยผมไม่ได้ยินชัด
โอ้ยอะไรนะ
เนี่ยแปะก็หูได้ยินเนี่ยผมเนี่ย เพราะผมบอกผมจะมาตั้งใจดูปฏิปทาหลวงพ่อผมก็จะอายผม เวลาผมจะถ่ายรูปติดเช้าผมขออย่าถ่ายนะผมพูดไม่สวยผมก็บอกถ่ายเลยขอถ่ายเลย บอกถ่ายเลย
ความจริงนะ ไม่ต้องไปปิดมันละ ยินดีเลยนะลูกนะ เลยกันนะนิพพานในชาตินี้นะ ตั้งบนพานนี่ก็ได้ เข้ามาลูกเอ้ เอาทีละลึกก็มาพระกันไว้ ยินดีเลยจ้ะ เลยนะจ๊ะ เอาดีมีความสุขนะ ทีละลึกนะหลวงพ่อ มาที่หนูมาลูกโยมชายมาเนี่ย เลยนะ มาลงมา ขอบใจ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อะไรครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
76ครับ
76แล้ว ที่ก็67
เตรียมตัวความตายอยู่ตลอดเวลาแหละครับผมก็นึกถึงหลวงพ่อว่าตายแล้ว ไปอยู่กับหลวงพ่อผมก็พอใจแล้ว
เอาแค่นั้นนะ แค่นั้นสบาย ยินดีเลยใช่ เลยกันทุกคนนะ หมอมียารักษาโรคคิดมากไหม
นี่ครับ
ทำยังไง
พุทธโอสถ
พุทธโอสถ อมพระเลย เอาพระมาอม หาคิดมากเลย ดีเว้ยสวยดีว่ะ